ปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลริเริ่มคิดถึงโครงการนี้เกิดขึ้นจาก 2 ปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยอัตราเร่งสูง ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเทียบกับคู่แข่งทางเศรษฐกิจของเราประเทศไทยเรามีอัตราการที่มีคนสูงวัยเพิ่มสูงขึ้นเร็วกว่า ปัจจัยที่ 2 เราเข้าสู่สังคมสูงวัยในขณะที่พี่น้องประชาชนของเรายังมีการออมที่ไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพในยามชราภาพ นั่นหมายถึงเขาเข้าสู่วัยเกษียณเข้าสู่วัยที่ไม่สามารถหาเงินได้แต่มีเงินออมไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพ ทั้ง2ปัจจัยนี้ถ้าจะเรียกรวมให้เป็นภาษาที่ง่ายๆ เราอาจจะเรียกได้ว่าพี่น้องประชาชนของเราแก่แต่ยังไม่มีเงินเก็บหรือแก่แต่จน สิ่งที่เรามีในปัจจุบันสำหรับการสนับสนุนการออมของพี่น้องประชาชนมีอะไรบ้าง เรามีการออมภาคบังคับ เรามีการออมภาคสมัครใจ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังมีส่วนที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไป รัฐบาลจึงเห็นความสำคัญของการใช้ระบบการออมที่ใช้แรงจูงใจในการออมให้เกิดขึ้นทำไมเราไม่ใช้แรงจูงใจที่พี่น้องประชาชนชอบเสี่ยงดวงชอบซื้อหวยต่างๆ เหล่านี้เอามาเป็นแรงจูงใจให้เกิดการออมขึ้น เลยออกมาเป็นนโยบายสลากกอชที่ต้องมีการแก้ไขพรบกอชขึ้นในวันนี้นะครับนโยบายสลากกอชนั้นจะสามารถเรียกให้เกิดความเข้าใจง่ายได้ว่าเป็นนโยบายหวยเกษียณนั่นหมายถึงว่าท่านซื้อท่านได้ลุ้นเรื่องของรางวัลท่านไม่ถูกรางวัลหรือถูกรางวัลก็ตามเงินต้นที่ซื้อสลากทั้งหมดจะถูกเก็บเข้ามาในบัญชีของกองทุนการออมแห่งชาติของท่านและทั้งหมดนั้นจะถูกเก็บสะสมไปเรื่อยๆซื้อมากยิ่งสะสมมากจนถึงอายุ60ปีซึ่งเป็นวัยเกษียณ60ปีเงินทั้งหมดที่ซื้อบวกผลตอบแทนการลงทุนที่กอช.จะนำเงินต่างๆไปลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเงินทั้งหมดบวกผลตอบแทนการลงทุนจะถูกโอนคืนให้กับพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์เมื่อท่านอายุ60ปีแล้วก็ได้มีการขยายไปสำหรับคนที่มีอายุเกินกว่า60ปีเพราะว่าคนที่มีอายุเกินกว่า60ปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังจะมีความสามารถในการประกอบอาชีพก็ยังอยากออมอยากเข้าร่วมโครงการซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรเราก็จะเปิดโอกาสให้ท่านสามารถเข้าแล้วก็ถือไปอีก5ปีและ5ปีเสร็จเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อในช่วง5ปีนั้นก็จะคืนสู่พี่น้องประชาชนโดยอัตโนมัติ